เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่า
ฟ้าไล่คนส้มกับแม่ครัวออกใช่ไหม
ใช่ ก็สองคนนั้นทำงานไม่ดี ฉันจะให้ทำงานต่อทำไมอะ
ฟ้าทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็มันสองคนไม่เคารพฉัน โดนไล่ออกก็สมควรแล้วนี่
นี่พี่ให้ฟ้ามาช่วยดูแลงานที่โรงงานไม่ใช่มาทำตัวเป็นใหญ่ แล้วจะไล่ใครออกแบบนี้ก็ได้
ทำไมพี่ต้องเข้าข้างพวกนั้นด้วยอ่ะ ฉันเป็นน้องพี่นะ พี่ต้องเข้าข้างฉันสิ
พี่ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น พี่มองที่ความถูกต้อง ฟ้ารู้ไหมกว่าพี่จะหาคนที่ทำงานได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ฟ้าไล่เขาออกแบบนั้นน่ะ แล้วใครจะมาทำงานแทนพวกเขาล่ะ
ก็ฉันไง ฉันจะทำงานแทนพวกนั้นเอง งานง่ายๆแค่เนี้ย ฉันทำได้ พี่คอยดูแล้วกัน
เออพี่จะคอยดู
เอานี่อย่างนึง
อันไม่ยังกินได้จ้ะ
โอ้ยอย่าแซงเลย
เอาเอาจานนึงเอาที่เอาก้อนแม่เอาจานนึงจ้ะ
ห้ามแซง
แม่ค่ะเอาจานนึงแม่ครัว
ห้ามแซงเลย
เฮ้ย
แม่ครัวเอาจานนึงเอาจานนึงเอาให้ค่อยก้อนค่อยต้องได้ก้อนเอาให้ค่อยก้อนให้ค่อยก้อน
ไป เลย เอาเนี่ยเอา
โอ๊ย เลิกวุ่นวายสักที ไปต่อแถวดีๆไป
จะแย่งกันทำไมกับข้าวไม่เห็นอร่อยเลยแหวะ
นั่นดิ เอาไปให้หมาที่บ้านกินยังไม่กินเลยแก
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหมาไม่รับประทาน
นี่พวกแกสองคนอะนินทาฉันเหรอ
เปล่าจ้ะ ไปเถอะแกฉันไม่กินละ
บ่เอาแล้วเด้อ บ่แซ่บบ่อยากกิน
อี สกปรก เหม็นก็เหม็น ร้อนก็ร้อน งานแม่ครัวมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ๊ยไม่ทำเลย โอ๊ยทำงานให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก็ส่งของไม่ทันลูกค้าหรอกเร็วๆ
คุณปลายฟ้า คุณปลายฟ้าแย่แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกค้าตีสินค้าที่เราส่งไปกลับมาหมดเลยค่ะคุณปลายฟ้า แล้วก็ลูกค้ารายใหญ่อะยกเลิกสินค้าที่โรงงานของเราทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าอยากคุยกับคุณปลายฟ้าค่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่คุยแกเอาไปคุยเลยนะแล้วก็รีบจัดการด้วย ยืนอยู่ทำไมล่ะรีบไปสิ
คุณใบฟ้า แล้วออเดอร์พวกนี้คะทำไงดี
โอ๊ยทำไมแต่ละงานมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย